สวัสดีครับเมื่อเช้าดูข่าวหนี้นอกระบบนะคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับทำร้ายร่างกายลูกหนี้ลูกหนี้ไม่จ่ายก็ไปทำร้ายร่างกายผู้ค้ำประกันผู้ค้ำประกันไม่จ่ายก็ไปทำร้ายร่างกายญาติพี่น้อง การปล่อยเงินกู้นอกระบบเนี่ยมันก็เหมือนกับพวกค้ายาบ้านะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายร้ายแรงและมันก็กระทำกันแบบเปิดเผยไม่ได้หลบๆซ่อนๆก็ฝากพี่น้องตำรวจฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปราบปรามจริงจังนะครับเต็มบ้านเต็มเมืองครับ นะการปล่อยเงินกู้เป็นเรื่องที่ชอบด้วยกฎหมายแต่จะต้องไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด นะมันมีโทษจำคุก นะรัฐบาลประยุทธ์ก็ออกกฎหมายมาแต่ทำไมไม่บังคับใช้กฎหมายมีโทษจำคุกเขียนไว้ชัดเจนแต่การปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ยังเต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีการบังคับใช้กฎหมายแล้วจะออกกฎหมายมาทำหอกทำดาบอะไร ข้อที่สองการทวงหนี้เถื่อนการทวงหนี้แบบทำร้ายร่างกายข่มขู่ก็มีกฎหมายทวงหนี้ออกมามีโทษจำคุกสูงสุดถึงห้าปีแต่ก็ไม่ได้มีการนำกฎหมายมาใช้บังคับ แล้วจะออกกฎหมายทวงหนี้มาทำหอกทำดาบอะไร ฝากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะที่หาเสียงเนี่ยว่าจะกลับมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณ ช่วยไปดำเนินการให้มีการบังคับใช้กฎหมาย ในการจับกุมพวกหนี้นอกระบบ นะนายทุนทั้งหลายเนี่ยที่คิดดอกเบี้ยเอ่อเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ย กฎหมายทวงหนี้ก็เป็นกฎหมายที่คุณออกมาเองแต่ทำไมไม่มีการบังคับใช้กฎหมายมีกฎหมายก็เหมือนไม่มี ส่วนกฎหมายทวงหนี้ก็บอกว่าการทวงหนี้ใช้ความรุนแรงติดคุกห้าปีคุณก็ไม่ได้มีการบังคับใช้กฎหมายจริงไหมครับพี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะครับบ้านเมืองเราเนี่ยกฎหมายออกทุกวันแต่ตำรวจหรือบุคคลซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการ บังคับใช้กฎหมายไม่ทำหน้าที่ แล้วจะเป็นตำรวจเป็นพนักงานฝ่ายปกครองไปทำหอกทำดาบอะไรจริงไหมครับพี่น้องจุกรูจุกรู